เนี้ย ไม่ใส่ตัวเนี้ยไม่ใช่
เสร็จแล้วกลับแล้ว
ครับนะครับ
ถอยขยับ
ครูนะครับ
เรียน สื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ เรียนสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับวันนี้ ทีมงานของกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้รับภารกิจจากท่านผู้บัญชาการ นะครับให้ติดตาม หาข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการ ค้ายาเสพติด ซึ่งผมก็เคยกราบเรียนทางสื่อว่า ในช่วงที่บ้านเมือง วิกฤตนะครับมีเหตุ ต่างๆก็เป็นช่องทางที่ทางกระบวนการค้าขายยาเสพติด ก็จะหาโอกาสช่วงนี้นะครับที่กำลังตำรวจต้องไปทำภารกิจอย่างอื่นจะมากมาย นำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับปริมณฑลและก็ในเขตนครบาล ซึ่งหลังจากที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมอบหมายให้ท่านผู้บังคับการกับทีมงานกองสืบนะครับผมก็ลงมาควบคุมการบัตรก็ได้ข้อมูลว่า นายกนกทองโสมเนี่ยครับ ก็ลำเลียงยาเสพติดมาจากภาคอีสานล็อตนี้มาจากภาคอีสานนะครับทาง ไม่ใช่ทางภาคเหนือ ยัน ช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าทางภาคเหนือหรือทางฝั่งลาวของเราก็ มีการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่มากมาย ก็สามารถ ดำเนินการเห็นนะครับในการสืบสวนดำเนินการ ได้ข้อมูลว่านายกนกเอายาเสพติดเข้ามาจะมาส่งในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ท่านผู้ว่าการกับทีมงานของกองสืบก็วางแผนในการติดตามจับกุมได้เห็นผู้ต้องสงสัยรายนี้ตามตำหนิรูปพรรณที่มีข้อมูลอยู่ ก็ได้ดำเนินการล็อกตัวไว้ แล้วก็ได้ขึ้นไปค้นนะครับบนโรงแรมโรส ในพื้นที่ ประตูน้ำนะครับ ได้ของกลาง 40 มัด ถ้าเป็นเม็ดก็ประมาณ 80,000 เม็ดนะครับ 80,000 เม็ด ก็สอบถามดูก็ตามข้อมูลที่ผมกราบเรียนนะครับว่า นำยาเสพติดมาจากทางภาคอีสานเพื่อจะมาจำหน่ายในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆซึ่ง ทีมงานของ กองบังคับการสืบสวนโดยท่าน เราติดตามอยู่นะครับ ก็คงจะเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับกระบวนการค้ายาเสพติดนะครับ มีงานอย่างไรมีการวางของยังไงมีการส่งของยังไง แล้วเก็บซ่อนยังไงนะครับเมื่อเช้าผมก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เห็น ทีมงานดำเนินการอย่าง จะแจ้งนะครับชัดเจนครับ
ของล็อตนี้นี่เตรียมเอาไปส่งที่ไหนอะคะ
นะ
ของล็อตเนี้ยค่ะเตรียมเอาไปส่งที่ไหน
ของล็อตนี้เตรียมไปส่งที่ไหน ก็เอาคำตอบจากผมดีกว่าก็คงในพื้นที่ปริมณฑลนะครับในพื้นที่
เป็นเครือข่ายไหนอะคะ
ผมทราบว่าเป็นเครือข่ายไม่ใช่ทางภาคเหนือนะครับตอนนี้โยกมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาข้ามมาจากฝั่งโน้นนะครับฝั่งลาว นะครับ
หมายถึงของล็อตนี้มาจากฝั่งลาวเหรอคะ
ครับ เรามีข้อมูลอย่างนั้นนะครับ
เกี่ยวข้องกับนายทุนจีนที่เคยจับได้ก่อนหน้านี้
อันนั้นอยู่ระหว่างการ สืบสวนนะครับขอโทษทีเพราะว่า มันยังมีขั้นตอนที่มีตัวคัตเอาท์มีกระบวนการการนำส่งอีกชุดหนึ่งครับ
กนกนี่เคยพบประวัติทำมีคดีอะไร
ยังครับเราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่นะครับ สอบถามเบื้องต้น
ไปรับยามาจากใครอะคะ
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับมีกระบวนการนำส่ง เอามาส่งไว้อันนี้เราก็อยู่ระหว่างการสืบนะครับมาจากทางภาคอีสานที่เหมือนห่อกัญชาครับที่เราจับกัญชาได้มันเป็นกระดาษมันหรือกระดาษ เทียนอะไรสักอย่าง
มันต่างกันไงครับ
นะ
มันต่างจากภาคเหนือไงครับ
เอาภาคเหนือไม่ใช่ตรงนี้แหละครับมันมีการ packing รูปแบบอาจจะเรียบร้อยกว่านี้นะครับแล้วก็ใช้วัสดุไม่เหมือนกันนะครับวัสดุไม่เหมือนกันซึ่งเรา แกะมาดูแล้วก็พิสูจน์ทราบว่า ข้างในมันใช่ชัดเจนนะครับแล้วเขาก็ยอมรับชัดเจนนะครับแต่รูปอย่างที่ผมบอก packing ไม่เหมือนกัน
เรารูปแบบ packing อย่างนี้พบเจอการจับกุมที่ไหน
น้อยครับเราเจอน้อยส่วนใหญ่เราก็ได้จากทางภาคเหนือซึ่งผมบอกสื่อนะครับมาช่วงที่บ้านเมืองชุลมุนเนี่ยมันก็จะมีทยอยออกมาซึ่งโยกออกมาทางภาคอีสานก็เยอะนะครับจะเป็นรูปแบบแบบนี้ นะครับ มาทั้งสองทางนะครับตอนนี้เยอะมากทางภาคเหนือก็เยอะอย่างที่เราจับได้เมื่อไม่นานครับที่ แถว